สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพาขวัญครับ
มาจะเฮ็ดงานเล็กๆน้อยๆ
เฮ็ดหยังไม่ชาติเนี่ย
คือน้ำฉี่น้ำหยังไปมา
ครับ
ยาเล็กๆน้อยๆแม่ง
วันนี้พาพี่น้องมา เก็บใบไม้ออกจากสนามบอลครับ
โอ้ย
นี่
วานจังไหนนี่วานจังไหนวานหลายบ่
บ่วันผิวๆเด้อ
ฮะ
ผิวเอา
พิว
แมน
จังไหน
ๆนี่ครับ
โอ้ย
สวัสดิ์บอกสวัสดิ์บอกว่าวานพิวๆครับไปมา
แม่นขออนุญาต
นี่ครับ
กลับแล้วอีก
พาพี่น้องมาชมบรรยากาศสนามบอลของ ท่านผู้กำกับครับ ศรีสุนัขฟาร์มโอ้แม่
เอาอีกแล้ว
ศรีสุนัขฟาร์ม
เขาบี้เขา ขยี้วันเด้อนี่
ผู้กำกับเรามีขั้วอยู่เลยเนาะ
นี่
นี่หลายตัวไม่
โอ้ยเฟี้ยงนี่เห็น
ศรีสุนัขฟาร์ม นี่ครับ
เฟี้ยงเจ็บบอกเด้อ
พี่ชานชัยจตุรงค์
ช่วงหน้าอะไรเนี่ย
เออเอามันไปโหลดแล้ว
ไอ้เลยครับไอ้พี่ต้น นี่ครับตำรวจจากพ้นไส้ตำรวจจากพ้นไส้ครับเนี่ยครับรูปร่อนหน้าตาดี พ้นไส้มาอยู่หนีวะ <laughs> ตำรวจพ้นไส้มาอยู่เมืองสวง
บ้านนี่ไหน
หยอกไอ้ไส้เป็นครับ
ไปเลยเร็ว
ว่างเลยนี่ว่างเลย
เป็นเป็นหนาวะพี่ยัน นี่ครับ นี่ตำรวจร้อยครับท่านหนึ่งครับ
สองเห็นอะไรสอง
ที่สองครับเจ้าของสนามบอล
สอง ฮะ
เข้าไปกันเป็นหนาเลยสิ
แมนแมนบ้างครับเป็นหนาวะ
วันกระจายกระจายนะวันมาเดี๋ยวเก็บเพียงออกน้ำลาวเร็ว
เพียงมันก็คือปุ๋ยชนิด
บ้านปุ๋ยบ้านปุ๋ย นี่ครับ สีสุนัขสเตเดีย นี่ครับนี่ครับโอ้นี่คือว่า ครับครับครับแป๊บนึงครับขอหนึ่งคลิปครับ
หนึ่งผลงานเพลง
ขอหนึ่งผลงานเพลง ว่าถือผมกับแซวเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ผมกับหยอกครับผมกับหยอก นี่ครับ ผมกับหยอกแง่ครับ อาจจะคลิปร้ายแล้วว่ะ คนครับ นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศ สนามบอลครับสนามหญ้าจริงครับ ที่สองผมกลับไปอัดตะคลิปไรผมกลับมา เอาไปยี่สิบยก โอ้ ลมบีบีมาแล้วครับ ลมหนาวมาเยือนอีกแล้ว
ว่ากันว่าแบกของน้ำว่าได้ไอ้เกี่ยวว่าได้นี่ล่ะ
เด้อ
นะ เอาไม่แล้วมั้
นี่ครับ
ไปไปเด็ดบ่
พาพี่น้องมา
เด็ด ตีเลย
ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศ ศรีสุนาคสเตเดียม สวยงามมากครับ สนามบอล ครับ บรรยากาศ นี่ครับพี่น้องผ่านไปผ่านมาครับอยากเตะบอลครับแวะได้ครับ เมืองสวงครับ สนามเมืองสวงครับหญ้าจริงครับ นี่ครับ สวยงามครับ นี่ครับ
ลูกหลานไปหาหอกระสอบไป
ครับผู้กองสวัสดีครับ
ทำดีมีรางวัล
ทำดีมีรางวัล
ผู้เฒ่าโจมกระสอบ
พิชาติเนาะของของจริงเนาะพิชาติเนาะ
เฮ็ดดิ
<laughs>
บ่ ส่วนใหญ่มันเข้าตาแล้วล่ะ
อ่า ฟ้ามีตา นี่ครับ
เออมันรับตา
ฮะ
ตามีตา
พิชาติแต่ว่าตอนทำนี่ฟ้ารับตาป่ะครับ <laughs> ตอนพิชาติทำไหม <laughs> ฟ้ารับตาไหม <laughs> เออ
ผมบอกผมจ๋าเออหลายเลยเนี่ย
มาครับมามาครับมา นี่ครับ เพื่อนมาถอนหญ้า
เออ
ออกจากสนามบอล
ถอนหญ้าให้งูตื่นนะ
หญ้าหญ้า เออหญ้ายังเพื่อน หญ้าแพทย์บอก นี่ครับ ท่านสุเมฆ มากระจาย <laughs> นี่ แล้วแล้วกินต้มไก่ดิมีทั้งแดงเราคนเราคนไก่อยู่เลย
ไก่ตาตุ่ม เพิ่นแจกไก่ตาตุ่มสี่โตว
<laughs> อ่า นี่ครับพาพี่น้องมามึง สนามบอล มึงกลับเจ้านานะถ้าได้คลิปได้ดี
นี่ว่านนี่บ่ หาหมองกินหมองไม่
นี่แล้วนี่ใส่นี่เออ นี่ครับโอ้ยพี่ชาน ฟ้ามีตาครับ ชานใจจตุรงค์ ศรีสุนาคสเตเดียมครับ สวยงามครับสนามบอลนี่ครับ ผ่านไปผ่านมาอยากออกกำลังกายครับออกมาออกได้ครับ ฟรีครับ เห็นไหมพี่เหลือ
เล่นที
เล่นยี่ <laughs> นี่ครับ ปุ๋ย ปุ๋ยซันดีครับนี่ ปุ๋ยขี้วัวครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ บรรยากาศ มาครับ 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 นี่ นี่ครับ <laughs> ประตูครับ ประตูยอดเยี่ยม ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมรับชมครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องน้องพาขวัญครับ ไปเจอกันใหม่นะครับ พี่น้องครับ ลิ้นรั่วจังหน่อยครับว่าเป็นไข้ครับเป็นไอ เป็นหวัดกินยาหลาย ขอบคุณครับ